เอาละวันนี้คุยให้ฟังนะว่า ในคำสอน ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านมุ่งให้ เราเนี่ย รู้จักตัวเอง รู้จักตัวเองแล้วก็ปรับ ท่านใช้คำว่าปรับพฤติกรรมนะ ปรับพฤติกรรมของตัวเองให้ได้มันอยู่ที่เราทั้งนั้นไม่ได้อยู่ที่ใคร ตนเป็นที่พึ่งของตน การฝึกตนนั้นเป็นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะนั้นเรื่องของ คนเนี่ย มันต้อง ปรับพฤติกรรมได้ คำว่าปรับพฤติกรรมได้เนี่ยหมายถึงว่าตั้งแต่การ ปรับอุปนิสัยปรับนิสัยที่ไม่ไม่ค่อยดีให้เป็นนิสัยดี ประพฤติไม่ค่อยดีให้เป็นประพฤติดี สถานะทางครอบครัวโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการเงินเรื่องการงาน เราก็สามารถปรับได้เห็นไหม ปรับให้เรามีเงินใช้ได้ ปรับให้เรามีการทำงานที่ดีได้อยู่ที่เราทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นมีอยู่เรื่องหนึ่งที่พระองค์ท่านตรัส ตรัสถึงเรื่องอะไรเรื่องเรื่องคนเนี่ย ว่าบางคนเกิดมา สังคมเขาเรียกเขาสมมุติกันในสมัยนั้น ทั้งทั้งสมมุติทั้งสังคมเขา ตั้งกันหมดแหละว่าคนนี้เกิดในคนชั้นต่ำก็เรียกคนชั้นต่ำนะ อ้าวคนนี้เกิดในตระกูลสูงเกิดในคนชั้นสูง สังคมเขาสมมุติกัน แต่ว่าเมื่อการสมมุตินั้นมันเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของความจริงของสังคม สังคมก็ยอมรับว่าคนนี้ คือคนที่เกิดในตระกูลต่ำ คนนี้คือคนที่เกิดในตระกูลสูง คนตระกูลต่ำเป็นยังไง ในสมัยพุทธกาลเนี่ย เขาบอกว่าคนที่เกิดในตระกูลต่ำก็คือหนึ่งละเกิดในตระกูลจันทาน จันทานคือตระกูลที่ ที่ยากจนลำบากที่สุดแล้วก็เป็นคนที่ด้อยปัญญาที่สุดในสังคม วรรณะของชมพูทวีปในยุคสมัยพุทธกาลก่อนพุทธกาลนะก็เรียกว่าตระกูลจันทานถือเป็นตระกูลที่ต่ำที่สุดเลย แล้วก็ตระกูลอื่นๆมีหลากหลายเลยที่เป็นคนใช้แรงงานเป็นกรรมกรอะไรพวกเนี้ยก็ถือเป็นคนชั้นต่ำส่วนคนชั้นสูง คนชั้นสูงก็คือคนที่เกิดในตระกูลกษัตริย์มหาศาลก็คือตระกูลกษัตริย์ที่มีความร่ำรวย แล้วก็เกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลก็คือตระกูลพราหมณ์ที่มีความร่ำรวย แล้วก็อะไรอีกเกิดในตระกูลคหบดี คหบดีก็คือคนที่มีธุรกิจ มี ทรัพย์สินเงินทอง มหาศาลก็เรียกคหบดี แล้วก็เกิดในตระกูลที่มี อะไรมีความ มั่งคั่งทางด้านการเงินทางด้านที่ดินสมัยก่อนเขาถือกันอย่างนั้นเขาจัดว่าพวกนี้คือคนตระกูลสูง พระพุทธองค์ท่านก็เลยตัดเรื่องของคนตระกูลต่ำกับคนตระกูลสูงตามที่สังคมก็สมมุติให้ฟังว่า บางคนเนี่ย เกิดใช่ไหม ต่ำมาแล้วก็ต่ำไป ต่ำมาแล้วก็ต่ำไป บุคคลต่ำมา ต่ำไปก็คือเกิดในตระกูลต่ำมันแหละ ที่อธิบายให้ฟัง แต่ก็ยังไม่สามารถขยับตัวเองได้หมายความว่ายังไง เกิดในตระกูลต่ำแล้วยังประพฤติกายทุจริต ประพฤติวจีทุจริตประพฤติมโนทุจริตคือประพฤติไม่ดีอะ ฐานะไม่ดีแล้ว เกิดในตระกูลที่สังคมก็ถือว่าต่ำแล้วแต่ก็ยังทำตัวเป็นคนชั่วอีกทุจริตเห็นไหมคนชั่วทุจริตกายก็ทุจริต วจีก็ทุจริตมโนก็ทุจริตทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจนั่นแหละ ไม่ดีหมดเลยคืออยู่ที่ความประพฤติของเขาเอง อยู่ที่ความประพฤติของเขาเอง แล้วก็พวกที่สองก็คือว่า บุคคลต่ำมาสูงไปโอ้ยนี่ดีมาก บุคคลต่ำมาสูงไปคือเกิดในตระกูลต่ำที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยว่ามีตระกูลไหนบ้าง แต่ว่าเป็นคนที่ประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริตคือเป็นคนดีโดยที่ไม่สนใจฐานะว่าตัวเองจะเป็นฐานะแบบไหนที่สังคมเขาเหยียดหยามว่าเป็นคนตระกูลต่ำเกิดในชั้นต่ำเนี่ยตระกูลต่ำ แต่เขาไม่สนใจคำคลหาคำนินทาแต่เขาประพฤติ ตนเป็นคน ดีของสังคม ไหมล่ะ ประพฤติดีเป็นเป็นคนดีของสังคม ก็ได้รับการชื่นชมยกย่องสรรเสริญ ถึงแม้จะไม่ได้รับการยกย่องสรรเสริญแต่ถือว่านั่น พระพุทธตรัสว่านั่นแหละบุคคลต่ำมาสูงไป อาบุคคลประเภทที่สามเป็นยังไง บุคคลสูงมา ต่ำไป สูงมาคือเกิดในตระกูลสูงอย่างที่บอกอะ ตระกูลกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลคหบดีมหาศาลเกิดในตระกูลร่ำรวย เกิดในตระกูลมีชื่อเสียง เป็นตระกูลสูงสมัยนี้ก็คือกลุ่มอะไรไฮโซ เกิดในตระกูลไฮโซเขาถือว่าเป็นคนชั้นสูงของสังคม พวกไฮโซทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละแต่ประพฤติตัว ไม่ดี ที่ทำทุจริตกันนั่นแหละเห็นไหมล่ะ ทำทุจริตฉ้อโกง กายทุจริต วจีทุจริตและมโนทุจริต ทั้งนั้นที่เกิดใน ตระกูลสูง เห็นไหม ทำตัว ให้ตัวเองก็เสียหายคนอื่นก็เดือดร้อน คนนี้ พระองค์ท่านเรียกว่า บุคคลสูงมาต่ำไป สูงมาต่ำไปเอาบุคคลสุดท้ายนี่ดีมาก บุคคลสูงมา แล้วก็สูงไป เกิดในตระกูลสูงที่เขาสมมุติกันนั่นแหละโลกสมมุติว่าคนนี้เป็นคนในตระกูลสูงไฮโซ ประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตและมโนสุจริตคือประพฤติดีประพฤติดีด้วย มีเงินทองมากมายแล้วเกิดในตระกูลสูงถือว่าไฮโซแล้ว ก็เจือจานแบ่งปันช่วยเหลือสังคมทำงานเพื่อสังคมส่วนรวม มีเยอะใช่ไหมเราก็เห็นใช่ไหมล่ะ คนก็น่าถือตาไม่ใช่เฉพาะนับถือเฉพาะว่าเกิดในตระกูลสูงอย่างเดียวแต่จิตใจเขาสูงด้วย นี่เป็นหลักของพระพุทธเจ้า ก็คือบอกว่าคือ ไม่แบ่งชนชั้นน่ะคือพูดง่ายๆพระเจ้าท่านพยายามสอนไม่ให้แบ่งชนชั้น เพราะคนในสมัยนั้นเนี่ยเขาแบ่งชนชั้นกัน ชั้นสูงชั้นต่ำพระเจ้าก็เลยบอกว่าคนชั้นต่ำก็เป็นคนชั้นสูงได้ เห็นไหมคนชั้นสูงก็อาจจะตกมาเป็นคนชั้นต่ำได้เพราะอะไรล่ะก็เพราะนี่แหละความประพฤติเนี่ยอยู่ที่ความประพฤติของคนไม่คนถ้าประพฤติดีทางกาย ประพฤติดีทางคำพูดประพฤติดีทางใจทางความคิดเนี่ย เป็นคนสูงได้อยู่ที่ความประพฤติเท่านั้นก็หมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าอยู่ที่การกระทำของเรา เราเลือกที่จะกระทำได้ ใช่ไหม ท่านเรียกว่าเราเลือกที่จะประพฤติปฏิบัติได้ บางคนก็ไม่ยอมจมปลักอยู่นั่นแหละก็ว่าจมปลักอยู่นั่นแหละเออไม่ได้มันต้องปรับความคิด ว่าคนเรามันจะดีหรือไม่ดี อยู่ที่ความประพฤตินะถึงแม้จะเกิดในตระกูล ต่ำที่เขาสมมุติกันหรือเกิดในตระกูลสูงที่สังคมก็สมมุติกันถ้าประพฤติไม่ดีก็คือไม่ดีนั่นแหละ อันนี้นะนี่คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราเอาไปใช้ได้เลย เราเอาไปใช้ได้อย่างแน่นอนในชีวิตประจำวัน นะก็ฝากเป็นข้อคิดในเช้าวันนี้นะก็เจริญพร